สวัสดีครับ พบกับ TeacherFirst FC รีวิวครับวันนี้เรามาเจอกันที่บูธนี้ครับ กับฝ่ายละครโรงเรียนเทศศิลป์วิทยาลัย วันนี้คือขนมเพ่ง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  ราคานี้ครับ 60 บาท และราคานี้ครับ สีชมพี เอ้ย ชมพู 65 บาท มาดูกัน
แล้วก็เลยต้องทำใจ แล้วคนอื่นก็เปลี่ยนชุดนอนกันหมดนะ
ของแม่งแรงจริงเนี่ย โอ้โห มาชมพูแบบว่าชมพูแบบชมพูแบบนะ
นะ
หอม แล้วก็เสน่ห์ของขนมผิงอย่างหนึ่งคือจะต้องติดที่เหงือกและผนังบน และนี่คือของแท้ นะครับ นะ60 บาท ประโยชน์ของขนมผิงนอกจากกินแล้วสามารถเอามาพิงได้ด้วยนะครับ นะแมรี่กูมาคาทอลิกลูกครึ่งโปรตุเกสและญี่ปุ่นครับเท้าทองกีบม้า มาตำที่นี่เลยครับ โรงอาหารครับ บ๊ายบาย